วันนี้เรากลับมาที่สนาม MTB Phutthamonthon อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันว่า เส้นทางใน MTB Phutthamonthon นะครับ มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมจากเดิมครั้งที่แล้วที่เรามานะครับ โอเค ไปกันเลย เราก็เริ่มจุดเดิมนะครับผม อย่างน้อยก็มีทางแยกให้เราไปนะครับ ไม่ว่าจะไปทางขวาหรือไปทางซ้าย ก็ไปได้เหมือนกันนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะกลับมาชนกันนะครับเผื่อบางคนเบื่อก็ ลองเปลี่ยน ดูนะครับ รอบแรกอาจจะไปทางซ้าย รอบสองอาจจะไปทางขวานะครับผม แต่เส้นทางก็จะกลับมาเข้าทางหลักเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น section ลากไม้นะครับผม ก็ต้องใช้เกียร์ เบานิดหนึ่งนะครับผมจะได้ปั่นง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่ฝนไม่ได้ตก นานนะครับ ก็ ทำให้ดินเริ่มแน่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ ไม่ เละนะครับ เวลามาปั่นก็ไม่สกปรก จักรยานมาก มีพี่ๆเขาเอา เส้นสีเหลืองๆมาขึงให้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นเส้นทางเดิมที่เราเคย ปั่นกันอยู่นะครับผม ก็จะวนขวา นะครับ วันนี้มาปั่นช่วงเย็นนะครับ ก็ มาสักประมาณบ่าย 4 โมงไปนะครับ ก็จะไม่ร้อนมาก ด้านในก็ต้นไม้ เยอะนะครับ ด้านหน้าจะต้องปั่นส่งนิดนึงนะครับผมเพราะว่าขึ้นเนิน ก็จะมีทางลงขวากับซ้ายนะครับ ถ้ามือใหม่ก็ลงด้านซ้าย จะง่ายหน่อยนะครับ เราก็วนขวา ขึ้นเนินอีกทีหนึ่งนะครับ ระวังหัว ฮึบ แล้วก็โค้งซ้ายนะครับผม มีทำแบงค์รับเพิ่มขึ้นมานะครับผมจุดนี้ แล้วก็ขี่มาตามทางเลยครับ ในนี้จะเป็น single track ครับผมมี ทาง อยู่แล้วก็ขี่ตามทางไปเลย เป็นการฝึกดูลาย เวลาเราไปปั่นในที่ใหม่ๆนะครับก็จะได้ สังเกตว่า เส้นทางปั่นที่เขาใช้กันอยู่ครับผมเป็นยังไงก็ มาฝึกการดูลายที่นี่ได้ ฝึกการสังเกตเพิ่มเติม เพราะว่าบางจุดอะใบไม้จะเยอะใช่ไหมครับเราก็จะมองไม่เห็นลายแต่ว่าถ้าเรามองไกลไปหน่อยนึงอะก็ อาจจะเห็น ลายเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาเชื่อมต่อจากจุดที่เราอยู่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับก็ไปได้ทั้งทางขวาแล้วก็ ทางซ้ายนะครับผม เดี๋ยวทางมันจะไปบรรจบกันอยู่แล้ว นะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบเดี๋ยวจะไปทางไหนก็ได้ที่นี่มาขี่กันได้ทั้งครอบครัวนะครับผม เพราะว่าทางไม่ยากจนเกินไป มือใหม่ก็มา หัดปั่นที่นี่ได้ก่อนที่จะ ไปลุยต่างจังหวัด หรือไปออกทริปกับ เพื่อนๆนะครับ อ้าวมีเจ้าถิ่นอยู่นะครับ <laughs> น้องเจ้าถิ่นอยู่นั่นเอง ด้านหน้าก็จะเป็นทางแยกเหมือนกันนะครับจุดนี้ก็ จะสามารถไปได้ทั้งทางซ้ายแล้วก็ ทางขวานะครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะไปบรรจบกันเดี๋ยวรอบนี้เราไปทางขวาก่อนแล้วกัน นี่นะครับลายก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็โค้งขวาเข้าไป เข้าทางหลักนะครับผม สนาม Phutthamonthon อันนี้นะครับจะอยู่ด้านข้างของ สวน Phutthamonthon ใหญ่นะครับไม่ได้อยู่ด้านในนะครับผมอันนี้จะอยู่ด้านข้าง เพราะว่าด้านในเขาไม่ให้ทำทางขี่จักรยานนะครับน่าจะผิดกฎเขา พี่ๆที่เขาทำเส้นทางเขาก็เลยต้องย้ายออกมาทำด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะโค้งซ้ายนะครับข้างหน้า อย่างบางช่วงที่ ใบไม้เยอะๆครับมันอาจจะอ่านลายยากนิดนึงแต่ก็มาฝึก การอ่านลายที่นี่ได้ก่อนที่จะไป ออกทริปกับเพื่อนๆนะครับ เป็น single track ครับผมก็ปั่นไปตามทางนี้เลย มาฝึกการสังเกตเส้นทางนะครับ ก่อนที่จะไปเดาจริงใน สถานที่จริงในต่างจังหวัดนะครับ มาซ้อมก่อนได้ ถ้าใครว่างช่วงบ่ายก็แนะนำหลัง 4 โมงนะครับ อากาศน่าจะไม่ร้อนมาก อย่างมาวันนี้ครับ ประมาณ 4 โมงกว่าๆก็ อากาศไม่อบอ้าวแล้วครับ ปั่นได้เรื่อยๆ ทางเป็น single track นะครับ ดินแน่น ไม่ เละนะครับผม มาฝึกการใช้เกียร์ใช้เบรกนะครับ ก่อนที่จะไปออกทริปกับเพื่อนๆในป่าได้เลย ที่นี่ก็น่าจะได้ใช้ทักษะที่ฝึกนะครับ ทั้งการแตะเบรก การเปลี่ยนเกียร์นะครับผม มาถึง Open Section ตอนนี้เราก็จะไปตามทางเส้นนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไป ต่อในเส้นทาง เทรลนะครับผม ตรงข้างหน้าจะเป็นเนินติดกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่ขึ้นเนินเราก็สามารถเบี่ยงมาทางขวาได้ อันนี้นะครับเป็นทางเบี่ยง แล้วก็เป็นเนินลูกระนาดตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ขึ้นก็อ้อมมานะครับข้างๆ หรือถ้าใครอยากจะฝึกทักษะก็ ตรงลุยเข้าไปเลย เป็นเนินลูกระนาดนะครับ ติดกันหลายลูก ช่วงนี้ลายอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าใบไม้หล่นมาเยอะ ก็ มองไปไกลๆครับ ก็จะเห็น ลายที่อยู่ ด้านหน้าครับ ก็จะพอเดาได้ว่าเราควรจะปั่นตรงหรือปั่น ซ้ายหรือปั่นขวานะครับผม อันนี้เราตัดมาทางซ้ายนี่เลยนะครับ ลายจะ วนไปทางขวานี้นะครับผม จุดไหนที่ดูแล้ว ไม่มั่นใจก็ ลงเข็นได้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าจะมีบางจุดที่ เป็นเนินลงค่อนข้างชันนะครับผมสำหรับมือใหม่อาจจะ ยังไม่มั่นใจเราก็เข็นลงมาได้ เราปรับเป็นเกียร์เบานะครับ ก่อนที่จะขึ้นเนินด้านหน้านะครับผมเนินค่อนข้างชัน อันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ด้านหน้าครับที่บอกว่า จะเป็นเนิน ค่อนข้างชันนะครับ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่ก็ เข็นลงไปได้นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจ นะครับผม ก็วนขวามาครับ เดี๋ยวเราจะปั่นขึ้น ไป ลาน ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ปรับ เป็นเกียร์เบานะครับผม ฮึบ ก็ปั่นวนซ้ายนะครับ วันนี้ก็จะมีทำเนินเอาไว้ให้โดดนะครับ ถ้าใครไม่โดดก็มาทางเลี่ยงขวามือนะครับ แล้วก็ลงด้านขวามือ หนึ่งรอบถ้าจำไม่ผิดวันนั้น ที่พี่ๆเขาคุยกันก็น่าจะประมาณสัก3 โลถึง4 โลได้มั้งครับ หรือถ้า ใครมีข้อมูลที่จับเอาไว้แล้วก็เอามาแชร์ได้ครับ ว่าระยะทาง ประมาณกี่กิโลนะ เนี่ยครับในเส้นทางเราก็จะได้ฝึกทักษะ หลายๆอย่างนะครับ ทั้งการยืน เพื่อข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ เพราะว่าเวลาเราปั่นในเทรลธรรมชาติจริงๆเนี่ย อาจจะไม่ได้นั่งปั่นตลอดเวลานะครับ เพราะว่าการยืนแล้วก็ การ balance ตัวบนจักรยาน การทรงตัว control จักรยานจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรายืน เราก็จะไม่ได้นั่งอยู่บนเบาะตลอดนะครับ เส้นทางก็จะปั่นวนซ้ายไปขวาไปอะไรอย่างนี้นะครับผมให้รู้จัก จังหวะ แล้วก็น้ำหนัก การเบรก ของเรานะครับ เพื่อเวลาเอาไปในสนามจริงเราก็ จะได้รู้ว่า ถ้ากดเบรกขนาดนี้รถเราจะ ชะลอประมาณไหนนะครับผม จะได้คุ้นเคยกับอุปกรณ์ ที่เราใช้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหน เพิ่งอัพอุปกรณ์เปลี่ยนอุปกรณ์ก็เอามาทดลองใช้ได้ ก่อนที่จะไปลองสนามจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปที่สนามจริงอาจจะ ไม่สนุกถ้าจะต้องมานั่งปรับแต่งกัน ให้มันเข้ากับสไตล์การขี่ของเรานะครับ อย่างระยะการกดเบรกบางคนก็อาจจะชอบ กดแล้วมาเลยหยุดเลยทันทีนะครับ ในขณะที่บางคนอาจจะชอบ กดแล้วค่อยๆหยุดนะครับผม เพราะว่า แต่ละคนก็จะมี ความชอบไม่เหมือนกันนะ ก็เลือกใช้ อุปกรณ์ที่เราชอบนะครับผม เรายังอยู่ในเส้นทาง MTB Phutthamonthon นะครับ พามา รีวิว อัปเดต ล่าสุดนะครับผม ว่าเส้นทาง มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมจากเดิม หลังฝนไม่ได้ตกมาพักใหญ่ๆนะครับผม เส้นทางก็จะขี่สนุกขึ้นนะครับ ไม่เละ ดินแน่นนะครับ หรือว่าที่ภาษาฝรั่งเขาเรียก hard pack นั่นเองนะครับ สมมุติว่าไปเจอ ยางที่เขาผลิตออกมานะครับแล้วก็บอกว่า เหมาะสำหรับ hard pack condition นะครับก็คือลักษณะแบบนี้เลยตอนนี้เลยนะครับผม ที่เรียกว่า hard pack condition ครับ อาจจะมีบางช่วงที่เป็น loose terrain นะครับก็คือเป็นหินกรวดเยอะๆนะครับผม บางช่วงของสนามนะครับ ก็จะเป็น loose terrain นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกซื้อยางมาใช้นะ ก็ลองดูว่าสนามที่เราไปขี่บ่อยๆนะครับ condition ของสนามเป็นแบบไหนเนาะก็จะได้ เลือกให้เหมาะ กับ สไตล์การขี่ของเราแล้วก็ สนามนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนอยู่กันคนละที่นะครับแล้วก็ สนามที่ ปั่นบ่อยๆก็ไม่เหมือนกันเนาะมันก็ไม่สามารถ บอกได้ว่ายางแบบนี้แบรนด์นี้ เหมาะสำหรับทุกคนนะครับผม อันนี้เป็นทางแยกนะครับ เราลงมาทางซ้าย เดี๋ยวทางจะไปเชื่อมกันนะครับผม กลับมาพูดเรื่องยางต่ออีกนิดนึงก็ แต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่เขาก็จะมี บางยี่ห้อบางแบรนด์นะครับทำออกมาบอกว่า ใช้ได้ทุก condition เลย ถ้าใครขี้เกียจเลือกก็ ซื้อแบบ all condition นะครับคือขี่ได้หมดอะไรแบบนี้ ดอกยางเขาก็จะทำออกมาแบบกลางๆนะครับก็คือ ได้หมดทุก condition ไม่ว่าจะเป็น ดิน แน่น หรือว่าบนหินกรวด หรือว่าขี่ตอนหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ก็คือจะทำออกมากลางๆใช้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าอยากจะเฉพาะเจาะจงเนี่ย ก็ลองเลือกลงไปใน detail ของแต่ละแบรนด์เขาจะมีบอกไว้นะครับ ว่ายางรุ่นนี้เหมาะสำหรับ mud tyre ขี่ใน หน้าฝนดิน เละ ขี่ในดินที่เป็น hard pack แบบนี้นะครับหรือว่า เป็น loose terrain หินกรวดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับด้านหน้าจะเป็นเนินนะครับแล้วก็มีทางเบี่ยงขวาอันนี้นะครับ ใครที่ไม่ปั่นขึ้นเนินก็มาทางเบี่ยงด้านขวา ก็ปั่นขึ้นเนินนี้หน่อยนึง นะครับผม โค้งขวานะ อันนี้น่าจะเป็น section ที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ จากคลิป ล่าสุดที่เรามาถ่ายไว้นะครับตอนนู้นยัง ไม่ได้ทำเพิ่มนะครับในจุดนี้ ก็พาไปดูนะครับ จุดที่ทำเพิ่มขึ้นมา ได้ระยะเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะครับ เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้มี ขึ้นเนินนิดนึง โค้งซ้ายนะครับ ที่บอกครับผมก็ มาฝึกทักษะการ control รถ ผ่านรากไม้ผ่านเนิน นะครับเพราะว่า ในสนามจริง ได้เจอแน่นอน การใช้เบรก การ balance ตัวบนรถนะครับ ปั่นข้ามเนิน ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ มาที่นี่ได้ ไม่ไกลมาก ไม่ต้องไปต่างจังหวัดนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ บ้านพักอยู่ใกล้สถานที่ปั่นอยู่แล้วก็ ลุยต่อไปครับ โอเค นี้ก็น่าจะเข้า ช่วงโค้งสุดท้าย ของเส้นทางแล้วนะครับผม จะครบหนึ่งรอบ ของการอัปเดต เส้นทางปั่น MTB Phutthamonthon นะครับผม ไม่เป็นไรครับเชิญเลย